โรงเรียนบ้านคลองลำปลิง โอเคครับพี่น้องทุกท่านเดี๋ยววันนี้ผมจะพานายพรานสั้นไปบ้านพี่ต้อยร้อยเมตรกันอีกแล้วนะครับผม ต่อยเราว่าเจอพึ่งไว้นึ่งรังแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็ต้องไปหาพรานต้อยก่อนให้พรานต้อยนำทางไปตีพึ่งลาวนะครับ โอเคครับผม let's go นี่ครับเพื่อนๆอยู่ติดถนนเลย ปื๊ด เอ้ยยังอยู่นะครับเพื่อนๆรังเล็กนะครับนูนกับผมดำๆอยู่นู่น ปื๊ดนี่ครับซูมเลยก่อน ปึงไงอู้จางนะครับไอ้นกอ้ว รังไม่ย่อย ตามตัวกินน้ำมาเจอไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปอ่าปีตอระเม็ดแล้วให้ปีตอระเม็ดป้าเราไปตีพึ่งที่แกเจอไว้นะครับ อย่างนี้ไว้ก่อนเย็ดแรง ไม่ป่อมือนายปลาน อุ้ยจุ่มไป ไปไปไป โอเคครับเพื่อนๆมาตึ้งแล้วนะครับปลานต้อยร้อยเม็ดปลามาจีเป้าลาวครับรังนี้
ก็จีเปามาอีกที่นึง
โอ้ นี่ครับเพื่อนๆตั้มนิดเดียวครับตอนนี้ยัง ปลารถมาตึ้งเลย เดี๋ยวอะไรพึ่งนะครับผมนู่นครับเพื่อนๆน้ำตั้มอยู่กลางโชว์เนาะ รังสวยลาว นี่ครับรังกำลังช่วย อ้าววัวน้ำไม่เจอนะครับเต่าวัวเต่าตายเลย อ่าด้วย น่าจะเป็นพึ่งไม้นะครับ แต่ทรงนี้นี่ตีได้เลยครับเพื่อนๆ โอเคครับผม ลุยกันครับ ลุยแล้วครับผม นี่นะครับพึ่ง ปลูกมันไปก่อนนะครับ ไอ้พึ่งปลูกมันก่อน โอ้เต็มถ้วยพอดีครับ โอเคครับผมปลูกปั่นแล้ว นี่ครับเพื่อนๆอยากว่าด้วย จุดวิวัฒน์ครับที่รถ มาตึ้งเจอพึ่งตกใจนะครับ เก้บนบนหมดเลย นี่กับเก้ตายดังเลย ห่างจากพึ่งประมาณว่ามือได้ครับเพื่อนๆเลือดจืดครับ ตำนิดเดียวนะครับพึ่ง งูปันนะครับไอ้พึ่งมันตื่นปัน มันก็จะไม่ดุนะครับถ้าตื่นปันมานี้เดี๋ยวอาจบางร่างอาจจะดุแต่ว่าก็ ถ้าตื่นปันแล้วนี้เราสามารถขึ้นไปตีได้เลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันเบิ้ล ไปดูหนังพึ่งแล้ว แตกรังนะครับผม วันน้ำปิดตาเลยครับผม นะครับยังไงปั๊มนิดเดียวคุณเพื่อน ดูนะครับ กู้เลยครับกู้เลย อืมโอนกำลังสวยครับผม โอเค ตัวเต็มนะครับ อืม กัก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  นี่โหเฉพาะข้อน้ำหวานนะครับผม พรานต้อยบอกว่าโหเฉพาะ โหเฉพาะน้ำหวานนะครับเพื่อนๆ กัดเลยครับ อืม โอเคสอนออกโคนนะครับเพื่อนๆ อืม สวยนะครับ นี่จะเป็นเกสรผึ้งครับผม เดี๋ยวก็จะเป็นน้ำหวาน แบบนิ่มๆนะครับผมแบบนี้สุดยอดเลย ตำนะครับ สวยด้วย น้ำหวานสวยมากครับผมตัวมันก็สวย ขอเฉพาะคนน้ำหวานนะครับ เน้นๆนะผมน้ำหวาน สองก้อนสวยๆส่วนตรงนี้จะเหลือไว้นะครับ เกสรหรือว่าให้ผึ้งกินนะครับบนกิ่งนะครับผม ก็ได้กินนะครับ โอเค นี่ครับผม อยู่แน่นอนครับผมการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์โดยพลังไรนะครับรังนี้ สามารถมาตีรอบสองได้เลยนะครับ แบบนี้คือไม่หนีนะครับ โอเคส่วนรอบสองน้ำหวานนี่ จะเยอะกว่ารอบแรกไหมเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับผม รอบนี้ผมว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบสามขวดอุ๋งนะครับ หามอยู่ครับผม โอเค เสร็จภารกิจครับผมลงได้ อืมสวยมากครับตรง ทางนิดเดียวนะครับผมอืมก็ขี่รถกันทางนั้นนะครับเมื่อวานจุดขับรถวิบากนะครับผมไม่รู้มาแต่ไหนกัน เดี๋ยวไปดูผลงานกันด้านล่าง นี่ไปก่อน ลงแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆจับมาเสร็จแล้วครับมาเลยวนน้ำกัน
น้ำไปวิ่งเลยเหมือนน้ำเปล่าเลยได้ยังไง
ตาสวยครับผมสีจะสวยน้อยๆนะครับที่ปันนี้ แม่พึ่งกับการันตีกล้องเตร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เจียวนิ้วจิ้มเลย ใจแน่นอน <laughs> พึ่งปลานตอยร้อยเม็ด เนี่ยรังเด็กกล้องปีนี้ล่ะโย่ร้อยเม็ดจริงครับเพื่อนๆ ดูพึ่งอยู่หนูดูมันปล่อยยางดู ออกมาอยู่นี้
ลานอยู่เก๋
เออนักกำนายปลานนี้โอ้น้ำสวยครับ
บินนี่ได้เกี่ยงไง แต่ผมไม่อยาก
ไว้ก่อนรุ่นตอนรังที่ซ้อรอบช่องหนาวโยไม้ครับ
อันนี้มา ก็โบกนี่ไปหนังยิงโลก
อีกสิบสี่สิบห้าวัน โอเคครับผม